จากวันแรกที่น้องๆทั้งเก้าเข้ามาเตรียมความพร้อมก่อนบรรพชาเป็นสามเณรที่ธรรมสถานวัดพระรามเก้าเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมการซ้อมขานนาคแล้วก็ถึงเวลาที่น้องๆจะได้ออกมายืดเส้นยืดสายกับพระอาจารย์โรเบิร์ตซึ่งทุกคนก็ให้ความสนใจอย่างเต็มที่ก่อนที่พวกเขาจะไปทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์โดยการช่วยพระอาจารย์กวาดใบไม้ที่ลานโพครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
และนี่ก็เป็นครั้งแรกกับการสวดมนต์ทำวัดเย็น
ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า
ของเหล่าว่าที่สามเณร ถึงแม้น้องบางคนจะนั่งคุกเข่าเป็นเวลานานจนเกิดอาการเมื่อยล้าแต่เขาก็ยังอดทนมุ่งมั่นตั้งใจ
เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเช
ที่จะสวดมินต์ทำวัดให้จนจบนับเป็นอีกหนึ่งบทเรียน
ง ตรัส รู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ที่น้องๆได้เรียนรู้ในวันนี้
ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ด้วยกันครับ เยอะเลยใช่ไหมครับช่างสังเกตจัง
เออหนังสือนี้เอามาจากที่บ้านเด็ก
หรอไหนใครใครไม่ได้เอาหนังสือมาบ้างครับเนี่ย
โจ
จิมไม่ครับหนังสือที่ ที่ชอบใช่
อ๋อเอามา
เอามาทุกคนนะครับพรุ่งนี้ตื่นตีอะไรเนี่ย
ตีห้า
ตีห้าครึ่งเหรอครับ
ธรรมดาปกติผมก็ตื่นเช้าอยู่แล้วแม้จะห้าทุ่มผมก็ตื่นเช้า
เอางี้ทุกคนนั่งอยู่ในท่าวงกลมครับนั่งเป็นวงกลมอ่าทำยังไงให้เป็นวงกลม มือขวาวางหงายบนเข่าขวามือซ้ายวางหงายบนเข่าซ้ายอ้าววิลเลียมปฏิบัติตอนนี้ทุกคนฟังพระอาจารย์ก่อน มองมาทางนี้มองมาทางนี้ครับยืดตัวตรงๆ หลังชาติงดสำรวมวาจาก่อนยืดตัวตรงๆชูนิ้วชี้ขวาขึ้นมาครับ นิ้วชี้ขวามือซ้ายวางหงายไว้เหมือนเดิมครับเบนมือซ้ายวางหงาย แบงค์ครับมือซ้ายวางหงายนิ้วชี้ขวา เอานิ้วชี้ขวาจิ้มไว้ครับ
มีแวน
อ่าจิ้มไว้ก่อนนะจิ้มไว้ก่อนพอได้ยินตอนนี้ฟังเสียงพระอาจารย์อยากให้มี ความตั้งใจในการฟังเสียงพระอาจารย์พอได้ยินคำว่าบัวหุบจากพระอาจารย์ปุ๊บให้หุบมือซ้ายของตัวเองทันที พร้อมนะครับยางยางอ้ายใจเย็นๆพร้อมนะครับพร้อมนะพร้อมพร้อมพร้อมยัง บัวหุบ โอ้มีมีหลายคนสมยอมมากเลยเบนต้องเอานิ้วชี้ขวาออกด้วยนะครับอ่าต้องดึงด้วยเป็นการทดสอบอ่าอยู่ในห้าอยู่ในห้าเตรียมพร้อมเหมือนเดิมอ่าอย่างนั้นแหละอ่าพร้อมนะพร้อมการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผึ้งน้อยตัวหนึ่งมันบินไปหาอาหารแต่เช้าตรู่ มันบินไปบินไปทันใดนั้น มันไปเจอสระบัวสระใหญ่สระหนึ่ง บางดอกก็เป็นบัวบาน บางดอกก็เป็นบัวที่ยังไม่บานยัง มันก็เลยบินไปบินไปทันใดนั้นมันไปเจอดอกประหลาดดอกหนึ่ง จะว่าบานก็ไม่ใช่ จะว่าไม่บานก็ไม่เชิงมันยังตุมๆอยู่ ทันใดนั้นลมพัดวูบหนึ่ง ยัง ยังเลย ลมพัดมาวูบเดียวเอง ลมพัดมาลูบเดียวเอง อ้าวหนูอย่าเพิ่งกำเป็นครับเท้าไม่เรียบร้อยแอร์แล้วทันใดนั้นลมก็พัดมาอีกวูบหนึ่ง แล้วบัวก็หุบ
อ๋อ
ไหน ใครหุบมือเพื่อนได้ครับยกมือใครเอาตัวรอดได้ยกมือขึ้น โอ
ได้
้
เพราะว่าจิมดันแปะแบบ อันนี้
อันนี้อันนี้เอาตัวรอดได้หมดเลยเหรอเอาคราวนี้พระอาจารย์ถามครับถามคำถาม จริงๆกิจกรรมนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการเล่นให้เราสนุกอย่างเดียวต้องการสอนอะไรบางอย่าง
สติ
ขอเสียงสาธุให้เขาปั้นหน่อย
สาธุ
สติในการทำอะไรครับใครตอบได้ยกมือ อ่าจิมก่อนเนาะ
สติในการฟังครับ
มือครับ สติในการ
ฟังครับ
สติในการฟังถูกต้องถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจฟุบเป็นไงครับ
เก่ง
เจ๊ง พังตัวจริงๆพระอาจารย์อยากฟังฝากสองเรื่องเรื่องแรกสติในการฟังพระอาจารย์ฝากสองอย่างตอนนี้
สองอย่าง
หนึ่ง
สติ
สติเป็นเรื่องสำคัญมือครับเวลาพูดกับอาจารย์ทันทีต้องพนมมือทันทีแล้วเวลาพูดลงท้ายด้วยครับตอนนี้เนี่ยอยากให้เราฝึกเพราะเรากำลังจะก้าวสู่ความเป็น
สามเณรปีสอง
สามเณร สามเณรแปลว่า เหล่ากอแห่งสมณะสมณะแปลว่า ผู้สงบสมณะนะครับจำไว้นะเวลาใครถามสมณะแปลว่าอะไรสามเณรแปลว่าอะไรแปลว่าเหล่ากอแห่งผู้สงบ เหล่ากอแห่งผู้สงบหมายความว่าผู้ที่กำลังจะเป็นผู้สงบ
สมณะ
ยังไม่เป็นแต่เป็นว่าที่ ถ้าพระเนี่ยคือสมณะผู้สงบ ส่วนสามเณรคือเหล่ากอแห่งสมณะ อ่ะพนมมือแล้วท่องตามพระอาจารย์นะครับสติมา ปัญญาเกิด
ปัญญาเกิด
สติเตลิด
สติเตลิด
จะเกิดปัญหา
จะเกิดปัญหา
สติมา
สติมา
หมาไม่กัด
หมาไม่กัด
สติถูกฟัด
สติถูกฟัด
จะกัดกับหมา
จะกัดกับหมา
แล้วอย่าลืมใช้สติตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับพระอาจารย์จะชวน ต่อไปเนี่ยมีสติ สองอย่าง หนึ่งก็คือสติในการดึงตัวเองออกมาจากสิ่งไม่ดีไม่ว่าเป็นความคิดคำพูดหรือการกระทำสองมีสติในการ สร้างสิ่งดีๆคว้าสิ่งดีๆไว้ให้ได้เราได้โอกาสดีๆที่ไม่เหมือนใครอื่นนะครับฉะนั้นใช้โอกาสดีนี้ในการสร้างสิ่งดีๆ
ทุกคนกราบพระอาจารย์ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท
พระอาจารย์มีนิทานเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่อง มีพราหมณ์เฒ่าคนหนึ่ง พราหมณ์เฒ่านะครับอายุมากแล้วพราหมณ์เฒ่าเนี่ยแกมีอาชีพขอทานขอมาตั้งแต่ตอนตัวเองเป็นวัยรุ่นคราวนี้เวลาแกขอทานเนี่ยเพื่อให้ได้ตังค์ มาเลี้ยงชีพ ก็ได้ตังค์เยอะมากเลยแต่ว่าแกถือเคล็ดว่าถ้าเกิดมีตังค์ปุ๊บ มันจะถือว่ารวยถ้าไปขอทานเนี่ยจะไม่ได้เงินดังนั้นแกได้เงินมาปุ๊บแกจะเอาไปฝากเพื่อนไว้ทันทีเพื่อนเนี่ยเอาเงินไปทำอย่างอื่นหมดเลยไม่มีตังค์คืน ไม่รู้จะทำยังไง สุดท้าย ก็เลยใช้วิธีประนอมหนี้โดยบอกพราหมณ์เฒ่าบอกว่าเงินเนี่ยไม่มีแล้วแต่ว่ามีลูกสาวเหลืออยู่คนหนึ่ง แต่งงานกับลูกสาวแล้วกันเนาะยกลูกสาวให้ เพราะได้สามีแก่อายุเยอะก็เข้ามาหา ตัวพราหมณ์เฒ่ามาบอกพี่จ๋า น้องเนี่ยอยากดูแลพี่นะแต่ว่างานบ้านมันเยอะมากเลยไม่รู้จะเอาเวลาที่ไหนมาดูแลพี่ภรรยาอ้อนอยู่สามนะเท่านั้นเองพราหมณ์เฒ่าก็ตกลงหวนคืนสู่วงการขอทาน กลับไปขอทานได้ไม่เท่าไหร่ปรากฏว่าได้เงินเกือบเต็มจำนวนที่ตั้งใจไว้ว่าจะซื้อนางทาสได้ก็เลยตัดสินใจทั้งที่ไปได้แค่อาทิตย์เดียวตัดสินใจกลับ จนใกล้จะถึงบ้านแล้ววันหนึ่งเวลากลางวันหิวข้าวขึ้นมาพอดี ก็เลยตัดสินใจนั่งพักใต้ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศร่มเย็นมากข้างๆก็มีสระน้ำพรานเฒ่าหลังจากแกะถุงเสบียงกินอาหารเสร็จเรียบร้อย ก็ หิวน้ำมากลงไปดื่มน้ำในสระ กลับมาถึงที่โคนต้นไม้ก็จัดการผูกถุงเสบียง พอผูกเสร็จก็เอาขึ้นหลังเตรียมเดินทาง ขณะนั้นเองมีเทวดาปรากฏกายออกมาจากต้นไม้ใหญ่ เอาวันนี้ ถ้าเจ้ากลับบ้าน ภรรยาเจ้าตาย ถ้าเจ้าพักระหว่างทาง ตัวเจ้าตาย เทวดาพูดสองครั้งวันนี้ถ้าเจ้ากลับบ้าน ภรรยาเจ้าตายถ้าเจ้าพักระหว่างทาง ตัวเจ้าตาย
แล้วจะทำไง
เทวดาก็หายไป
รู้ทำ
ทำยังไงดีก็เดินร้องห่มร้องไห้ออกมาปรากฏว่าไปเจอชาวบ้านถือดอกไม้ธูปเทียน ตัวพราหมณ์เฒ่าก็เลยถามว่าไปไหนกัน ชาวบ้านก็เลยบอกว่าวันนี้วันพระ จะไปฟังเสนกะบัณฑิตแสดงธรรมเสนกะบัณฑิตเป็นชื่อของพระโพธิสัตว์ อดีตชาติของเจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะตรัสรู้นะครับแต่แสดงธรรมทุกวันพระมีความรู้มีปัญญา พราหมณ์เฒ่าก็เลยคิดว่างั้นตามไปฟังธรรมจากเสนกะบัณฑิตเผื่อจะได้คิดอะไรบ้าง ปรากฏว่า พราหมณ์เฒ่าก็เล่าให้เสนกะบัณฑิตฟังอย่างที่พระอาจารย์เล่าให้พวกเราฟังนั่นแหละ คำถามก็คือว่าถ้าเราเป็นเสนกะบัณฑิตเราจะแนะนำพราหมณ์เฒ่าให้ทำยังไง ตกลงว่ายังไงครับพักระหว่างทางเพราะ เป็นผู้สูงอายุ อายุก็มากแล้วใกล้จะตายแล้ว และเพราะเป็น อะไรเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องเสียสละให้พราหมณ์เฒ่าเดินขอทานโดยไม่พักและนำเงินที่ได้ไปทำบุญ เมื่อกี้น่าสนใจทุกคนเลือกทางไม่เหมือนกันเลยกลุ่มข้าวปั้นปลื้มแบงค์ชาติเลือกพักระหว่างทางให้เหตุผลว่าตัวผู้ชายก็อายุมากแล้วเสียสละให้ภรรยาได้อยู่ต่อไปเถิดก็เลือกพักตัวเองตายไม่เป็นไร
ชาตินั่งที่
เสนกาบัณฑิตไม่ตอบคิดก่อนใช้สติและปัญญา นิ่งไปประมาณห้านาทีสุดท้ายเสนกาบัณฑิตถามขึ้นมาเป็นประโยคแรกบอกว่า ขออภัยท่านพราหมณ์เฒ่า ตอนที่ท่านลงไปกินน้ำเนี่ย ท่านมัดปากถุงก่อนแล้วค่อยลงไปดื่มน้ำ หรือท่านมัด ท่านดื่มน้ำก่อนแล้วค่อยมามัดปากถุงถุงเสบียง เสนากาบัณฑิตก็เลยบอกพราหมณ์เฒ่าบอกว่าถ้าอย่างนั้น ข้าพเจ้าเข้าใจว่าระหว่างที่ท่านลงไปดื่มน้ำอาจจะมีงูร้ายงูเห่ามันได้กลิ่นอาหารกลิ่นเสบียงของท่านมันเลยเลื้อยเข้าไปในถุงนี้ ท่านไม่ทันได้ระวัง กลับมาจากดื่มน้ำปุ๊บจัดการมัดปากถุง แล้วก็เอาขึ้นหลังวันนี้ถ้าท่านกลับบ้านท่านมอบถุงเสบียงนี้ให้ภรรยาจัดการ นางไม่ทันได้ระวังแกะปากถุงออกล้วงมือเข้าไปเพื่อจะจัดอาหารให้สามีก็จะโดนงูเห่าตัวนี้กัดตาย นี่เป็นสาเหตุแห่งความตายของท่าน ถ้าวันนี้ท่านพักระหว่างทางท่านไม่ทันระวังแกะปากถุงออกล้วงมือเข้าไปว่าจะกินอาหารก็จะโดนงูเห่าตัวนี้กัดตายนี่เป็นสาเหตุแห่งความตายของตัวท่าน มาคิดดูแล้วด้วยสติและปัญญาปรากฏว่าเหตุแห่งความตายมันชี้ไปที่ถุงนั้น ปรากฏว่าคนในศาลาฟังแล้วฮือฮากันเลยแต่ครึ่งหนึ่งฮือฮาเพราะศรัทธาบอกโอ้โหสุดยอดเสนากาบัณฑิตต้องกดไลค์ให้ฟังแค่นี้แบบรู้เลยแต่ปรากฏว่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยโหด้วยความหมั่นไส้ โอ้โหฟังแค่นี้ก็รู้เป็นตุเป็นตะเวอร์ไปหรือเปล่า ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งยกมือขึ้นเสนากาบัณฑิตก็บอกรบกวนท่านช่วยจัดการด้วย ชายหนุ่มคนนั้นก็จัดการเอาไม้เขี่ยปากถุงออก แล้วก็พอเขี่ยปากถุงออกนั่นเองโอ้โหฟ่อขึ้นมาเลย งูเห่าครับจากถุงสุดยอดจริงๆเสนากาบัณฑิตมีปัญญาอย่างกับตาเห็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันว่าหลังจากผ่านคืนแรกไปแล้วน้องๆมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง